ไหมล่ะฟิว
ในสมิธอยู่ทุกคน
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างหลัง
อืม โอ้ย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 
<laughs>
โอ้โห
อ่ะฟิลไม่ลงมาเหรอ
อ่ะหุ่นระเบิด ฟิวหนีแล้วอะ <laughs> อ๋อ เอ้ยมันยึดฐานไม่ได้นะมี
กูไม่ได้ยึดฐานกูจะออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
โอ้
โอ้โห บาย
ยิงกาวมาทำไมฟิว
มันมีเพื่อปืนกาวด้วยปืนกาวจะทำให้มันช้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งฟันน่ากลัวชะมัดเลยฟิว
อ๋อมัน เผื่อฟิลไม่รู้นะว่าจังหวะฟันน่ะ แทงมันหลังมันแทงหลังมัน
แหม
แทงหลังมันแทงหลังมันไอสัตว์มึงจะมาง้างใส่กูเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
แทนที่จะล่อไอจิมมี่อ่ะนี่เหี้ย
ตายขากู อ่าแม่งชนกูพังเลย
นี่ขู่พี่
ขู่อะไรกู
ขู่
ขู่อะไรกู ขู่อะไร นะกูให้มึงพูดอีกทีหนึ่ง
Hello there.
อ่ะรถ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าหลังจากนี้มันจะหันมาหากู
ก็ที่หนึ่งใครล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟันไม่โดนน่ะ
เฮ้ยใครยิงวะเนี่ย
กูยิงไงแต่ไอ้จิมมี่จ้องจะล้าดิอ่ะ
แหม
อียิงติดชิว
โลพังแล้ว <laughs> ฮ่า
<laughs> เออ พยายามเข้าฟิลคือมึงต้องลุมเป็นคนๆไปอ่ะกูหันไปยิงจิมมี่มึงก็ต้องไปช่วยกูยิงจิมมี่จิมมี่หันไปยิงกูมึงก็ต้องช่วยยิงกูอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องทำตัวเป็นนกสองหัวซะ
นกสองหัว
เออ
กากา
อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคนเป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ย เราควรที่จะลุมเขาเว้ย
อ้า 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 ไอ้เหี้ยกูจะทำให้ฟิวล้มอยู่แล้ว
เอ้าเคาน์เตอร์
เนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลัดกูไอ้สัตว์ อู้ปืนแตกเลยปืนแตกไอ้โล่แตกเลย
ยิงขู่ โอ้ย
เฮ้ยจิมมี่แม่งไม่สนใจฟิลเลยเหี้ยแม่ง รอ ฮัลโหลแดด
<laughs>
เอ้ย
<laughs> <laughs> กูบอกแล้วไอ้จิมมี่มันจะรอ
เฮ้ยทำไม Mark Two ดุจังอะ
นะมาร์คทูมันติดสีดำทองอะ
อืม
ไอ้เหี้ย
เงี้ย Mark
<laughs> มันอยู่ที่คนขับเว้ย โอ้ยอ่ะ
Why?
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยสัตว์ อ่า <laughs> ทำไมมึงไม่ชักดาบมาฟันไว้เฮียเอ้ยทำอะไรเยอะ
อีกนิดเดียว กูไม่ถนัดใช้ดาบแน่
อ่า
อืม
อันน่ะ
คิวแม่งโดนเล็งคนแรกเลย